อ่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซ้ายไปขวาครับสีกรมท่าครับส่วนทางด้านตราดนะครับขวาไปซ้ายครับชุดสีขาวล้วนเลย
เราจะบรรยายในเกมของออกด้วย cursor ของตัวผู้เล่นที่บังคับนะครับไล่ cursor สักนิดครับพี่อู๋ครับ
ครับผมจอมกระทาเนี่ยสีชมพูเข้มเลยครับกาโนน่ารวยสีฟ้านะครับส่วนทียโลนซุยสีเหลืองนะครับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเริ่มมาได้เตะมุมเลย
ครับ
ส่วนทางด้านตราดครับปูนสิบสี่สีส้มนะครับ เอ็ม เจ สีเขียวแล้วก็คอปเตอร์สีชมพูบานเย็นครับ
อ่าแต่มุมจากจอมกระทาครับ ริมเส้นฝั่งซ้าย จะเล่นสูตรไหนครับเปิดมาเสาแรกเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ บุรีรัมย์ครับได้ทุ่มในแดนของตราดด้วยครับ เลือกยังไงครับ เจียโลนซุย จะเล่นสั้นเล่นยาวครับเอาแล้วทุ่มไกลเข้ากรอบเขตโทษมาเลยครับโขกตั้งมาตรงนี้แล้วจอมกระทาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สูตรนี้ ถ้าวันนี้จอมกระทานี่ฮีโร่ของทีมพอสมควรเลยครับ
โอ้โหเอาละครับจากลูกทุ่มไกลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ทุ่มเข้าไปแล้วหม่งเช็ดให้เพื่อนเนี่ยวิ่งสอดเข้ามาครับและจบลูกนี้สุดคมเลยครับเรียบร้อยครับปราสาทสายฟ้าขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้มันเป็นจังหวะที่ไม่ได้คาดคิดว่าบอลมันจะทะลักมาถึงตัวสุดท้ายครับ เนี่ยจังหวะทุ่มไกลเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วหม่งชงมาให้เพื่อนครับตัวประกบครับมันบีบเข้ามาหาตัวที่หม่งพอดีสองตัวเลย
ดันไม่ให้เสียงกันครับดันไปไปรุมอยู่คนเดียวอะครับไม่มีตัวไปรองครับดูครับสามเคอร์เซอร์ของตราดเนี่ยไปรุมอยู่ตัวเดียวครับทำให้ตัวที่สอดมาเนี่ยรับบอลสบายๆเลยครับหลุดเดี่ยวเข้าไปจบสกอร์เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งประตูครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ
เอ อ เนี่ยครับ โอ้โห ยกยาวขึ้นหน้ามาตรงกลางบอลสองยังเป็นของ เอ็ม เจ แล้วยิงเองเลยครับลูกนี้ครับ มันห่างไปไกลเลยครับ
โอกาสจบครั้งแรกของทีมตราดครับ เอ็ม เจ ลองส่องไกลดูครับลูกนี้ หลุดเสาออกไปเยอะเลยครับ
เดี๋ยวเราดูครับเขาประกบแน่นเลย แล้วยังยกเข้ามาในกรอบเขตโทษได้แล้วหลุดมาเฉยๆก็ที่อโรนซุยปาดเข้าในยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
อุ้ย
แหมคันตอนน่ารวย
โอ้โห สองศูนย์แล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคันโตน่ารวยบอกมาเด้เมื่อกี้ <laughs> ดูครับเกมริมเส้นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเลี้ยงกินตัวมาเรื่อยๆครับตราดเนี่ยไล่ยังไงก็ไม่จนครับสุดท้ายได้เปิดเข้ามาแล้วก็ tap in ง่ายๆเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหดูครับริมเส้นถึงก่อนแล้วโอ้โหตรงกลางหลังของตราดเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นไม่มีใครเลยครับแล้วสอดเข้ามาแปรลูกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับดูครับหักด้วยซ้ายตัวประกบเนี่ยหายหมดเลยครับแล้ววิ่งมา tap in ลูกนี้เข้าไปครับเป็นคันโตน่ารวยครับที่ทำประตูที่สองให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ครับ อ่ะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมคู่นี้ครับยังคงห่างกันอยู่สองประตูครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตราดขึ้นมา โขกตั้งตรงนี้ไม่มีอะไรครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บบอลได้ แล้วก็จบเกมครับเกมแรกเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะตราด เอฟ ซี ไป สองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหในเกมที่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นนักเลยครับพี่เมฆ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยีนซุยครับเจอกับทางด้านมาริโอเอ็กของตราดครับตราดเนี่ยชุดสีขาวซ้ายไปขวาครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสีกรมท่าบุกจากขวาไปซ้ายครับ
ครับ โอ้โหแล้วเล่นเร็วเลยครับธนเศรษฐ์ พิชา จ่ายเร็วเสียเองลีออนเจมส์ตรงกลางเมื่อเช้าเนี่ยเล่นดีมากลีออนเจมส์ธีรทรครับจ่ายทะลุมาอลงกรณ์ปวีดักไว้ก่อนครับยังไปไม่ได้และนี่คือทีเด็ดของยินซุยครับกับการเลี้ยงบอลตรงนี้อลงกรณ์ ดูครับ จะแย่งเขาไม่ง่ายแต่จ่ายให้เขาไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห ออกบอลพลาดเหมือนกันครับแล้วโดนสวนกลับขึ้นมาครับ อีกอร์เซเกเยฟครับทางขวาของตราดควบเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อนรอข้างในโอ้โหไปดึงรอจังหวะแล้วเสียบอลให้กับบุรีรัมย์ครับ
เอาแล้วตรงกลางเก็บได้พิชามาที่เบนอาซูเบล
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตราดขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแล้วครับโอ้โหหลังของยีนซุยไปวิ่งสวนขึ้นมาแล้วพลาดครับ โดนลงโทษเลยครับพี่เมฆ
โอ้ จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่ากองหลังมีความผิดพลาดส่วนตัวครับ
เอาแล้ว
บุรีรัมย์ครับ นี่แหละครับดูครับเหมือนจะเคลียร์ได้แล้ววิกเตอร์คาโดโซออกมาปุ๊บมาเสียตรงนี้ครับแล้วแทงง่ายๆหลุดเข้ามาเลยครับพลาดสองจังหวะเลยครับ
โอ้จังหวะนี้ยีนซุยเนี่ยไปปล่อยให้อีกอร์เซเกเยฟเนี่ยวิ่งตัดหลังไปดื้อๆเลยครับ
เนี่ยจริงๆโอ้โหมัน
อ๋อเป็นอาตูเบลครับขออภัยนี่ครับโอ้โหวิ่งสอดมา
มันพลาดมันพลาด
ตัดหลังมาเลยครับแล้วยิงลูกนี้เข้าไปง่ายๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับเอาละครับสนุกแล้วครับแบบนี้
เกมมันแล้วฮะ เปิดมากลางประตูละโขกโอ้โห วิกเตอร์
นึกว่าหายครับตะข่ายมันสั่นไหวครับแต่มันเข้าข้างตะข่าย
นี่ครับจังหวะเทคตัวนี่ได้เปรียบทุกคนเลยครับ ลีออนเจมส์ตัดตรงกลางครับอลงกรณ์ ดูมูย่าจังหวะเดียวกับเอ็นจิว่ายิงโอ้โห
โอ้โห แม่จังหวะนี้เฉียวเสาไปครับบุรีรัมย์ครึ่งหลังเริ่มจบสกอร์ได้ดีขึ้นครับดูครับ จังหวะนี้เล่นกันตรงกลางครับหยอดมา พักบอลให้ ยกบอลขึ้นมาแล้ววอลเล่ครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
บอลแรกมัน โอ้ยแล้วทุ่มไกลเข้ากรอบเขตโทษมาเลยครับมาแล้วด้านซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาโอ้โหความเร็วมีเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อ ย โย่ ตีเสมอได้แล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
จังหวะเปลี่ยน super sub มาสองคนครับแล้วก็ช่วยกันยิงประตูตีเสมอได้ทันทีครับ โอ้โหรออยู่นานครับลูกนี้
โอ้โหอย่างที่บอกครับมาริโอเนี่ยไป เล่นเกมรับมากเกินไปก็ไม่ดีครับ
ดูว่าจังหวะทุ่มไกลมาโมงชงออกมาหน้ากรอบเขตโทษครับแล้วนี่ไง speed คนมันเพิ่งลงมาไงโอ้โหเนี่ยเพิ่งลงมาสองตัวเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าแก้เกมเป็นผลครับเนี่ยแตะหนีมาดื้อๆเลยครับแล้วเปิดมาแม่นด้วยหลังของตราดเนี่ยยืนกันอยู่สองตัวเนี่ยเข้าไม่ถึงบอลครับเอาละครับเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับคู่นี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทางด้านของตราดครับ
อลงกรณ์ครับ เลนสั้นกับโอโมริ รอพื้นที่อยู่ครับเอายังไง แล้วดึงด้วยครับเพราะตอนนี้ play สุดท้ายครับ น่าจะขอ play สุดท้ายแต่มันจะกลายเป็นของตราดหรือเปล่าครับ ไปแล้วครับนนทพล ขึ้นหน้ามาไม่ถึงเอาแล้วครับ play ท้ายของจริงครับลีออนเจมส์นิพิษพล ออกซ้ายมาแล้วโอโมริจ่ายมานิพิษพลยิงเรียบร้อ
เรียบร้อย โก
ย
โอ้ยบิลีฟครับดูยืนถอดเสื้อเลย ดราม่าครับมายิงช่วงท้ายเกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โหแล้วกว่าจะกลับเสื้อได้ครับเยซุ
โอ้โห
ย แม่ กว่าจะกลับได้นานเหลือเกินครับ
โอ้โหมายิงเอาในนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาจนได้ครับโอ้โห สุดๆเลยครับ
นี่ฮะจังหวะต่อบอลอย่างใจเย็นครับแล้วแทงออกริมเส้นฝั่งซ้ายมาปาดกลับมาแล้วยิงอย่างนี้เลยครับ
โอ้ โห
ผู้ยิงดีเหลือเกินครับ
คล้ายๆลูกที่นำตีเสมอหนึ่งหนึ่งเลยนะออกริมเส้นเนี่ยแล้วปาดเข้ามาเนี่ยรอ tap in เหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ยิงไปเสาสองเข้าประตูไปครับ
โยนยาวขึ้นหน้ามาแล้วติดอาแบบนี้บอลในครอบครองของบุรีรัมย์โอโมริแล้วดูครับ ลากไปเองลากไปเองโดนลุมสองยังลากไปได้อยู่แล้วไปเองไปเองโอโมริไปเองแล้วข้างในมีคนดึงก่อนดึงแล้วจะไปจะไปไหมไปไหนไม่รู้ทดเจ็บสามนาทีโอ้โหของแท้ของแท้เลยครับโอ้โห
โอ้โห เอาละครับเผาเวลาไปเยอะครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นครับ มาริโอเพลนี้ถ้ายังอยากไปต่อ ต้องเป็นประตูเท่านั้นครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับตราด
มาแล้วครับลูกนี้บอลอยู่ที่มามุดเอ็ดออกซ้ายติดอีกโอ้โห
อ้าว ปิด
เอาละครับ
อีกสิบวินับถอยหลังแล้วครับทดครบแล้ว
กรรมการว่ายังไงจานจะให้โอกาสตราดหรือเปล่าแล้วจานบอกเรียบร้อ
เรียบร้อ ย
ย
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแชมป์ efootball Thailand Pro League สองพันยี่สิบสี่ ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับนี่แหละครับยิซุย
เอ้